เฮ้ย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  เฮ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลูกโดนก็ซักผมจะนะ โอ้ย
ผูกแขนเจ้าบ่าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูคิดว่ามันจะแตกอีกกู
อ่า เฮาเฮาสัมผัสเจ้าบ่าวก่อนรู้สึกจะได้ในงานมื้อนี้
อ่าผมรู้สึกแบบ
นี่ครับ
ดีใจเนาะเนาะ
เพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าว
เป็นเคยใหม่แล้วก็ กำลังสร้างครอบสร้างครัวแล้วก็เป็นหักเป็นท่านกัน ปกติว่าเคยทำตัวบ่ดีแต่แต่ว่าตอนนี้ก็
เออกันซัวคือเก่า
เป็นคนโอ้ย ผ่านผ่านผ่าน
บรรยากาศบรรยากาศ
มึงสิผูกอยู่บัดนี้มึง แป๊บนึง
ฮะกลัว
เอามึงก่อนซะเอา ใส่จอกเอามึงหน่อยดิ
เอาเพื่อน
งานนี้จะว่าถือกระตอกกระตุกถือถ้วยอัน งานนี้มีแต่ถือเบียร์อย่างเดียว ไอพ่อนกู
เฮ้ยมาทางนี้นะมันมันเหมิดเหรอ
บอกกูแล้วบอกมึง
มันเหมิดเหมิดได้แจงแจงยังบ่
ทั้งสอง
แจ้งอยู่แจ้งอยู่
เออประกอบ
ชุดน้าก็บอกกูแหละ
อ่าขออภัยที่บอกคำบ่สุภาพในนั้นเพราะว่าสนิทกันนะนะนะ
เฮ้ย
มึงกูว่าตายขี่กระตอกมันเลยถึงขนาดนั้นก็ได้
ยังมาจับใส่หูเลยเนาะ
อากาศสิผูกแขนเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวผูกแขนเจ้าบ่าวแต่ว่าเฮาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
อ่ะ
งงมานี่
งง ก็คืองง เอ้า จะได้กับมือแดง ขอจัดหนักจัดเต็ม
จะได้ก็เต็มไหมก็ว่าปูบอล
ขึ้นเตียงบ่ได้
ปูบอลมันเต็มโต๊ะเต็มตัง
เบิดคืนแน่นอน
อ่า เมายากระใส่เมายาเสร็จ
เลยมุมเกาะข้างนั้นนะคือสิเห็นดีกว่านี่
เออ
โอ้
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเออ มาเด้อขวัญเจ้าบ่าว
เจ้าของซ่องกันคือเมานี่เจ้าของซ่องกันนะ ได้ตกลงจะ
เมาเมายาเมายา
ตกลงจะเจ้าของซ่องจะจะเบาเมาออกมาจากคือกัน
เมายาบาลา
เมายาดีไข่เบิดสามซุ่มเลย
เอา ได้กลับเป็นฟังเป็นฟ้า
อ๋อเมาวิตามินซี
มีงานดองมื้อนี้ เรียบร้อยไปอีกงานหนึ่ง
เอออ่า
ยกก็ติล่ะเอายกเลยยกเลยเอามึงอ่ะยก
อ่ายกยกยกโอ้ยยก ยกยกเนี่ยบ่โอ้ยานว่า
ยกจอก เออ
แม่นดอก
แล้วว่าสิย่างกาย
เอาต่อเอาผูกแขนเลยไหมเอาเลยไหม เอาเลยบ่
นี่ตอนนี้เรากำลังจะ แห่เคยไป เจ้าว่าวเจ้าว่าว
ไปได้เอา
เดี๋ยวมาในที่เจ้าว่าว หน้าตาเจ้าว่าว
ก็คือมาริโอเนาะ
เราจะแห่เคยไปเฮือนเจ้าสาว มีอยู่สองหม่องสองวอนเนาะ เป็นงานแรกของปีพี่น้องบอกกี้ได้มางานแต่งมานี่ งานแต่งของหมู่บอกกี้เอง นี่เป็นรถงานแต่งของ รถที่จะแห่เจ้าว่าวไป
เมียต้องนั่งน้ำก่อนเนาะ เมียอยู่น้ำ แม่ไปน้ำรถ
ไปไปไปมือแดงจัดหนักจัดเต็ม
โอ้ยจัดนักไหมก็มาปูบอด
เออ
สองข้อสองข้อ
อาจจะรอให้เจ้าบ่าวไปก่อนเนาะแล้วเราจะจะแห่ไป น้ำดัง ให้เจ้าบ่าวไปก่อนติ ดีดีข้างรถเขาจะเนี่ย คนกับบัวร้ายแล้วพี่น้องเพราะสถานการณ์โควิด ช่วงนี้เนาะ เขาเหรอเออเขาเขา ไปเดินทางเดินทางพี่น้อง หุ่นรถจะว่าวไปก่อนนะมันเป็นงานที่บ่ใหญ่หรอกพี่น้อง งานเล็กๆน้อยๆเนาะที่เพิ่นมัดแขน ผูกแขนเจ้าว่าวเจ้าสาว แล้วก็แห่เคยไป กะบ่ไกลไปไหนดอกจากนอกบ้านฮอดในบ้าน เขาเห็ดเขาเจ้าเห็ดยังไง เจ้าก็ดินมัน
ก็เฮ็ดตรงน้ำยัง
เห็ด เห็ดตรงหน้าบ่โอ้เอารถมาขุด
เฮ็ดช้าติ
ซาบปล่อยอันนั้นได้เนาะ
ปล่อยปลานะ
ข้างหน้านี่รถเจ้าว่าว ตอนนี้ก็มาถึงแล้วเนาะ ก็ถาแต่เจ้าว่าวมาเท่านั้น ไก่ตีมัน แม่นนั่น ถึงแล้วถึงแล้วเกียมพี่น้อง เฮาก็เตรียมสิแห่เคยเข้าไปบ้านเจ้าสาวเนาะ
งามงามอดเอาหันเด้โอ้ยเนาะ
<laughs>
ใส่ผู้น้ำแห่หันนะผู้สิโหหันนะ
ผู้ใดผู้ใดผู้ใด โหเอาเองไหมยังจะนะ โหเอาเองโหเอาเอง
โอ้โหได้วะเนี่ย
คอยคอยยางคอยยางไป
จะเข้าหอได้แต่ฮอด
เออ
ไม่โพดเหรอ
ไปโพดอ่ะ
เฮ้ยมาเลยพี่น้องเด้อ เคยมาแล้วเด้อ
โอ้พี่น้อง ลูกสาว เอาหล่ะ
รับแน่ตีรู้รับแน่ รับแน่
โอ้
เคยเคยเห็นหน้านะตี
โอ้ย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  เอาโหเป็นบาท เคยมาแล้ว
เฮ้ยใช่
ไปประตู ไปจังไหนต่อ โอ้ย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 
เออ
โหน่ะแสนโหน่ะแสน สองแสนเด้อ เฮ้ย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  ยับเข้ามาแล้วพี่น้อง อย่าไปไกลเลยดิ
มันบ่เห็นหน้าแต่ว่าเอาที่
แต่ว่าเขาบังไว้ แม่ต้องเอ้ยเคยมาแล้ว โอ้เป็นบาทก็จะคิดเงิน เฮ้ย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  เฮ้ยมาแล้วพี่น้องเด้อ สามแสนละกาโห สามแสนละกาโห
กำลังหอเพื่อนเจ้าสาวเนาะ เนี่ยมาหอเพื่อนเจ้าสาวแล้ว นี่ก็เป็นเพื่อนของเจ้าสาว
เออ
มึงก็เกิน
เขาได้เหรอเขาได้แล้วเขาบูเขาแล้วเขาบูเขาแล้ว เขาบูแล้วเขาบูแล้ว
โอ้ย โอ้ย ตายตาย
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว ถึงบ้านเจ้าสาว เข้ามาในด้านในของบ้านเจ้าสาว เจ้าว่าเจ้าสาวก็อยู่สวนพุ่น เพิ่นก็สิเข้าวิธีสู่ขวัญต่อเนาะทางนี้เนาะเจ้าว่าเจ้าสาวเพิ่น แต่ว่าเฮาก็สิไปนั่งอยู่ท่าอยู่นอกพุ่นแหละพี่น้อง ไปพอกันข้างนอกเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านเจ้าสาว มันก็ถือว่าจบภารกิจแห่เคยแล้วพี่น้องเบิดแล้วเนาะ บัดนี้เฮาก็มีแต่เฮาจะไปเดินทางกลับขอมาส่งเคยเดี๋ยวเรียบร้อย กินต่อกินต่ออยู่ไสอยู่นี่บ่ได้อยู่พุ่น
อยู่เพื่อนเจ้าสาว
เพื่อนเจ้าสาวแม่นบ่ อยู่พุ่นก็กินคือกันแน่เนาะ
กินคือกัน
อ่า เดี๋ยวเฮาสิกินข้าวกินน้ำกันพี่น้องเนาะ แต่จังสิปิดคลิปต่อ นี่เฮามาฮอดเฮือนแล้ว มาปิดคลิป มาดี มาดีอายุครบหกเดือนแล้ว <laughs> อิหยังถือเสือนี่
บักหุ่งกินบักหุ่ง
กินมักฮุง
กินบักหุ่งกินน้ำข้าว
เปลี่ยนเสื้อ นุ่งแต่เครื่องอ้ายนะ มีแต่เสื้ออ้ายนี่ก็ทรงทรงเอื้อย พี่น้องเอ้ย เพิ่นแพงโตเจ้าของก็ยังแบบเฮาจับแฮงหน่อยหนึ่งนี่บ่ได้นะเพิ่นเพิ่นจะให้ก่อน งอแงเขาก่อนเนาะแบบเพิ่นแพงเจ้าของหั้นนะ เจ็บหน่อยหนึ่งบ่ได้ย้านแต่เจ็บ บางทีก็จะมาปิดคลิปด้วยลูกสาวนี่เนาะ มะลิน้อย อ่าไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แน่ สำหรับคลิปนี้สบายดี